สวัสดีค่ะ หนูชื่อพี่เพลินค่ะ อายุ5 ขวบค่ะ หนูชื่อพิมนายินบุญยะอิงไพวงศ์ค่ะ หนูรักพ่อแม่มาก แล้วหนูช่วยแม่เก็บของค่ะ หนูช่วยพ่อล้างรถค่ะ แล้วหนูชอบกินข้าวค่ะ ก็คือกินหนูชอบกินผลไม้สตรอเบอรี่ กับองุ่นค่ะ กับมะม่วงกับมะนาวค่ะ หนูคิดถึงเพื่อนๆมากๆนะคะ แล้วหนูคิดถึงคุณครูอยากไปโรงเรียนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ